เผยความลับ สิบ ประโยชน์ดีๆของการดื่มเบียร์ที่คุณต้องทึ่ง สิบ ประโยชน์ดีๆของการดื่มเบียร์ที่คุณต้องทึ่ง หนึ่ง ดื่มเบียร์จะทำให้อายุยืน นักวิจัยของทางเวอร์จิเนียเทคได้ค้นพบว่าผู้ที่ดื่มเบียร์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีอายุยืนกว่าผู้ที่ไม่เคยดื่มเบียร์เลย สอง ดื่มเบียร์จะทำให้เราผอมลง การดื่มเบียร์ที่พลังงานสูง จะทำให้เราผอมลงจริงๆ จากหนังสือ The Diet Myth ของศาสตราจารย์ทิมสเปกเตอร์ จากมหาวิทยาลัยคิงคอลเลจจากลอนดอน ได้เผยว่าการดื่มเบียร์ไม่ได้ทำให้อ้วน เพราะเบียร์บางประเภท มันจะส่งผลดีต่อแบคทีเรียในลำไส้ของคุณ ซึ่งสามารถช่วยให้การย่อยอาหารมีประสิทธิภาพกว่าเดิมได้ สาม ดื่มเบียร์จะช่วยสู้มะเร็ง ส่วนผสมในเบียร์ อย่างสารทอมอล ที่มักพบในฮอป ที่เป็นส่วนผสมของเบียร์ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ สี่ ดื่มเบียร์จะทำให้เราฉลาดขึ้น จากการศึกษาในวารสารการแพทย์ของทางนิวอิงแลนด์ ได้พบว่าผู้ที่ดื่มเบียร์ทุกๆวัน จะไม่ค่อยพบกับปัญหาเรื่องจิตปัญญาลดลงเมื่อมีอายุมากขึ้น ห้า เบียร์ไม่ทำให้ลงพุง การศึกษาของทาง ยู ซี แอล ได้พบว่า ผู้ที่ดื่มเบียร์นั้น จะมีแนวโน้มที่มีรูปร่างสมส่วนมากกว่าผู้ที่ไม่ได้ดื่ม หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆ หก เบียร์จะช่วยในการยับยั้งการเกิดนิ่วในไต ตามการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารทางคลินิกของสังคมอเมริกันของโรคไต ได้เผยว่าผู้ที่ดื่มเบียร์เป็นประจำทุกวัน ร้อยละสี่สิบเอ็ด จะมีโอกาสน้อยที่จะเป็นนิ่วในไต เจ็ด เบียร์มีแคลอรี่น้อยกว่าที่คิด ทางกินเนสได้เปิดเผยข้อมูลถึงค่าเฉลี่ยเท็จจริงที่ว่า เบียร์ดำนั้น ถ้าวัดกันจริงๆแล้ว มีค่าแคลอรี่ที่ต่ำกว่านมไขมันต่ำ หรือน้ำผลไม้อย่างน้ำส้มอีกด้วย แปด เบียร์ที่ทำจากฮอป ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อม ถึงแม้เบียร์จะไม่ช่วยในการจำว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ตาม ห้าห้าห้า แต่ว่ามันช่วยในการป้องกันโรคความจำเสื่อมจริงๆ โดยจากการศึกษาได้พบว่า สารสารทอมอลที่อยู่ในฮอป จะช่วยในการปกป้องสมองจากการเป็นโรคความจำเสื่อมหรือพาร์กินสัน เก้า เบียร์นั้นอุดมไปด้วยวิตามิน ดอกเตอร์สเตฟานโดมินิก ผู้อำนวยการแพทย์ เมเออร์เฮลท์เซ็นเตอร์ ประเทศออสเตรีย ได้เผยว่า ถ้าเราวิเคราะห์ส่วนประกอบของเบียร์แล้ว คุณจะประหลาดใจว่า สารอาหารในเบียร์นั้น มีค่ามากกว่าน้ำผลไม้ปั่นซะอีก สิบ เบียร์ทำให้กระดูกเราแข็งแรง การดื่มเบียร์ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน จะทำให้กระดูกของผู้ดื่มแข็งแรงขึ้น เพราะเบียร์อุดมไปด้วยซิลิคอน อาหารสำคัญในการสร้างความหนาแน่นของกระดูก โดยข้อมูลนี้ถูกเผยโดยการศึกษาในวารสารวิทยาศาสตร์ของอาหารและการเกษตร ขอบคุณข้อมูลจาก สยามอัปเดต ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ